ที่ลิศยืนอยู่คือ BTS อโศกนะคะ ข้างหน้าที่เห็นด้านหน้าก็คือตึก Exchange Tower ค่ะ ถนนรัชดาภิเษก เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปในซอยนี้นะคะ ด้านข้างตึก Exchange Tower จะเป็นสุขุมวิทที่ 16 ค่ะ เลี้ยวซ้ายเข้าไปนะคะ ทางด้านหลังตึกประมาณ 150 เมตรค่ะ อันนี้คือร้านต้มยำนะคะ ต้มยำน้ำข้นน้ำใสที่ตลาดปลาวาฬค่ะ คนเข้าแถวยาวเลยนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะลิศอยู่ที่ตลาดปลาวาฬค่ะ สุขุมวิท 16 นะคะ พาเพื่อนๆมาร้านเหมียวต้มยำน้ำข้นน้ำใสมะนาวสดไม่ใส่ชูรสค่ะ ร้านนี้เป็นร้านประจำนะคะ ขายวันจันทร์ถึงวันศุกร์ ปลานะคะนี่ ปลานิล ตัวนี้เป็นน้ำใสค่ะ เริ่มต้นที่ 50 บาท
ใช่ค่ะ
50 บาท แล้วก็รวมมิตรเท่าไหร่อะคะ
รวมมิตรรวม3อย่างเลือกได้3อย่าง70 บาทค่ะ
เดี๋ยวลิศจะให้ดูวัตถุดิบเขานะคะ คัดคุณภาพรวมมิตรนี่เป็นปลาหมึกชิ้นใหญ่ๆ แล้วก็กุ้งตัวโตๆเลยค่ะ 50 บาทสามารถทานต้มยำได้แล้วนะคะ มีต้มยำกระดูกอ่อนนะคะ 50 บาท แล้วก็ต้มยำปลานิล 50 นะคะ ต้มยำเนื้อ 50
น้ำใสเหรอคะ ได้เป็นน้ำใสนะคะ
ต้มยำต้มแซ่บเล้งนะคะ 50 ต้มยำปลากระป๋องนะคะ 50
รวมข้าวไหมเอาข้าวไหมเอ่ย จ้ะ 70
ต้มยำทะเล 60 นะคะ ต้มยำรวม 3 อย่าง 70 บาทนะคะ เอาน้ำใส่ถ้วยค่ะ
จ้าขอบคุณค่ะ ไม่เอาข้าวจ้ะ อันนี้รวม3อย่างค่ะ
รวม 3 อย่างนะคะ
ใช่ค่ะ
70เหรอคะเนี่ย
70ค่ะอันนี้
ราคามิตรภาพมากเลยค่ะ
ลูกค้าจะเป็นคนเลือกเองว่าจะใส่อะไรบ้าง พร้อมนะคะพี่ ไปต่อค่ะ
เชิญค่ะ
เอาต้มยำกระดูกอ่อนค่ะ ใส่ถุง ใส่ถุงจ้ะ น้ำอะไรเอ่ย เอาน้ำข้นค่ะเผ็ดน้อยนะจ๊ะ กระดูกอ่อนน้ำข้นเผ็ดน้อยจ้ะ
เห็ดเข็มทองใส่ไม่อั้นค่ะ
เป็นเอาข้าวไหม จานรวมข้าวเป็น60นะ จ้ะ
ให้ดูวัตถุดิบ
คุณค่ะ
อันนี้น้ำข้นนะคะ
อันนี้คือกระดูกอ่อนเหรอคะ จ้ะ
น่ากินมากเลยนะกระดูกอ่อนเนี่ย
อะไรดีวะระหว่างปลานิลกับกระดูกอ่อนเลือกไม่ถูกเลย
เอาปลานิลดีกว่าอะไรอะไรอะไรคนชอบกินมากกว่ากัน
ผสมได้นะปลานิลกับกระดูกอ่อนผสมได้
ผสมก็ได้
ผสมละกัน
จ้ะ จะได้กินสองอย่าง แบ่งอย่างละครึ่ง
โอเค
อุปกรณ์นะคะ เป็นสแตนเลสสะอาดสะอ้านเลยค่ะ
เพราะว่าแล้วแต่คนชอบอะตัวเองบางคนก็ชอบปลานิลบางคนก็ชอบกระดูกอ่อนแต่ถ้าเหมียวชอบกระดูกอ่อน มันกินได้ทั้งชิ้นเลย
อ๋อเออใช่ เมื่อกี้ลิศสั่งปลานิลไปแล้วนะคะ เดี๋ยวไว้ต้องมาอีกแน่ๆร้านนี้นะคะ เพราะเป็นคนชอบกินต้มยำ แล้วก็ร้านนี้ขายไม่แพงค่ะ มีหลากหลายให้เลือกด้วย
นี่ข้าวจ้ะ จ้ะ ของเราเท่าไหร่อะคะ น้ำข้นน้ำใสตัวเอง
ตลาดนัดปลาวาฬนะคะ ตลาดปลาวาฬเนี่ยอยู่ในถนนรัชดาภิเษกนะคะ หากเพื่อนๆมาจาก BTS อโศกเนี่ย
ใส่ถุงนะ
ก็ลงทางออกที่ 6 นะคะ
เอาข้าวไหมเอ่ย จ้ะเป็น 60จะรวมข้าว
เข้ามาด้านหลังตึกนะคะ เข้าซอยด้านหลังตึก Exchange นะคะ อาคาร Exchange Tower เนี่ย เลี้ยวเดินเข้าซอยมาประมาณเกือบๆ200 เมตรนะคะ เดินง่ายเดินไม่เหนื่อยค่ะ เดินพอประมาณนะคะ หรือว่าจะเรียกมอเตอร์ไซค์ให้เข้ามาก็ได้นะคะ ตลาดเป็นตลาดออฟฟิศค่ะ
จ้า
ตอนนี้ก็ 11 โมงกว่าใกล้เที่ยงนะคะ คนเยอะเลยค่ะ น้ำซุปนะคะ
อันนี้ถ้าคนไม่ชอบผงชูรสจะชอบทานแต่ถ้าคนชอบทานผงชูรสจะไม่ค่อยชอบนะคะเพราะเหมือนไม่ได้ใส่ผงชูรส
เป็นทางเลือกที่ดีเลยนะคะ สำหรับท่านไหนที่แพ้ผงชูรสหรือว่าไม่ชอบใส่ผงชูรสนะคะ
อันนี้เราหยิบได้ใช่ไหม ได้เลย
เดี๋ยวให้ดูเครื่องนะคะ ก็จะมีพวกผักเครื่องเคียงนะคะ
ได้จ้ะเป็น
แล้วก็มีน้ำมะนาวสดให้สำหรับใส่ถุงไปนะคะ เผื่อท่านไหนชอบทานเปรี้ยว
ใช่ค่ะ
ชอบทานเปรี้ยวชอบทานเผ็ดก็ใส่ไปนะคะ ใส่เพิ่มเข้าไป ใส่ถุงเล็กๆไปเนี่ยค่ะ ไม่หวงเครื่องค่ะ คุณเหมียวขายวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาประมาณ 9 โมง 8 โมง 9 โมงนะคะ 9 โมงแล้วก็เก็บร้านประมาณ
บ่ายโมงครึ่ง
บ่ายโมงครึ่งหมดแล้วนะคะเพื่อนๆ
ใช่ค่ะข้าว ขอบคุณค่ะ
เนื้อเป็นเนื้อแบบไหนอ่ะ
เนื้อเป็น ผสมมันค่ะเนื้อไก่ผสมมันถ้าไม่ทานมันจะไม่แนะนำ มันติดมันนะคะ
อ่า เอาเนื้อให้ถุงหนึ่งอ่ะ
น้ำข้นน้ำใสเอ่ย
น้ำไหนอร่อยกันนะ
น้ำข้นใส่น้ำพริกเผากับนมค่ะ
น้ำข้นก็ได้เอาสูตรของที่ร้านเลยอ่า
ได้ เอาข้าวไหมเอ่ย
ไม่ต้อง
จ้ะ
ขอน้ำเยอะ
ได้ค่ะ คุณก็ทานเวลานี้จะได้ค่ะ เป็น50 บาทนะคะ
50 บาทค่ะเพื่อนๆเนื้อ
ขอเปรี้ยวหน่อย
เดี๋ยวนะคะ คนเริ่มมาแล้วนะ แสงร้านนี้เขาจะย้อนๆนิดนึงนะคะ แต่ว่าของกินเขาน่ากินทีเดียวแหละ อันนี้เป็นปลาหมึกนะคะเนี่ย แอบดูนิดนึงนะ อยู่ตรงนี้ค่ะ มองไม่เห็นนะ ก็เป็นเครื่อง ปลาหมึกชิ้นใหญ่ๆนะคะ แล้วก็กุ้งนะคะ ตัวโตนะ ราคา 60-70 นะคะ เราได้กุ้งกับปลาหมึกคุณภาพแบบนี้แล้วนะคะ
ทะเลนี่ใส่อะไรอะครับ ใส่กี่อย่างนะครับ
ใส่สองอย่างค่ะทะเลกุ้งปลาหมึก
เอาเนื้อก่อนเดี๋ยววันหลังค่อยมา
ลูกค้าจะชอบทั้งน้ำข้นน้ำใสนะคะ เครื่องน้ำข้นนี่คุณเหมียวทำเองไหมคะ
ไม่ค่ะเหมียวซื้อน้ำพริกเผามาแล้วก็มาตีใส่นมคาร์เนชั่นนะคะ
อ๋อ มาตีผสมอีกต่าง
ใช่ค่ะตีผสมต่างหากก็คือน้ำพริกเผาโลนึงกับนมโลนึง
หากนะคะ พริกเผาโลนึงนมโลนึง นี่บอกสูตรด้วยอ่ะ
แต่ว่าความอร่อยมันอยู่ที่น้ำมะนาวนะ
อ๋อ มันอยู่ที่น้ำมะนาวสดใช่ไหมคะ
ใช่ใช่มะนาวแบบคั้น สด
สายสุขภาพต้องมาแล้วค่ะร้านนี้นะคะ
ของเต้ไม่มีข้าวเนาะ
คุณเหมียวเบอร์โทรตามนี้เลยใช่ไหม
ได้ค่ะ
เพื่อนๆคะเบอร์โทรนะคะ 0944844410 0865645763 นะคะ 0944844410 0865645763 ค่ะ เอ๊ะมี2สาขา มีชั้น2ฟู้ดแลนด์นะคะ แล้วก็สุขุมวิท16
ฟู้ดแลนด์ไม่มีแล้วค่ะ
ฟู้ดแลนด์ไม่มีแล้วเนาะ ลูกค้าช่วยบอกนะคะ ขอบคุณนะคะ รสชาติเป็นยังไงบ้างอะคะ อร่อยนะ
กินแล้วมันเชงเชงนะ
มันเชงเชงใช่ไหม มันเชงเชงนี่ภาษาจีนใช่ไหมคะ
ภาษาจีนใช่
เขาแปลว่าอะไรนะคะ ตัวลิศเนี่ยลิศ
เหมือนแบบ อ๋อเราเคยดูรายการคุณด้วย
ตัวลิศอ่ะลิศจะเข้าใจเองโดยอัตโนมัติว่าเชงเชง
คุณเล็กใช่ไหม
แต่ว่าถ้าความหมายแบบว่าที่
ของคนจีน ต้มยำเหมือนกินก๋วยเตี๋ยวเชงเชงมันไม่ต้อง
มันกลมกล่อมอยู่แล้ว เออ ใช่ใช่หาคำพูดไม่ถูก แต่ว่าถ้าเราพูดเชงเชงเองเนี่ยเราจะเข้าใจอ่ะ มันนัวนัวมันกลมกล่อมอยู่แล้ว มันไม่ต้องปรุง
ปรุงก็อร่อย
มันสบายปากอะค่ะ มันสบายปาก สบาย มันเบาๆท้อง
วันนี้มาตลาดนี้เหรอ
ใช่ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
เอาค่ะแดงไม่เอา
สวัสดีค่ะ
ใส่กล่องนะ
ลิศถ่ายคุณติดเข้าไปในคลิปนะคะ <laughs> ขอบคุณนะคะ แถวยาวมากเลยค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูเมนูที่ยังไม่ได้ดูนะคะ อีกสักนิดหนึ่งแล้วก็จะไปต่อแล้วนะคะ วันนี้ลิศมีคลิปเดินตลาดค่ะ
เอาเล้งน้ำใสค่ะ
ต้มยำ3อย่างเนี่ยคุณเหมียวเพิ่งปรับราคาเองนะคะ จาก 60 เป็น 70 ขายได้สุดยอดมากนะคะ อันนี้ปลาอันนี้เป็นกระดูกอ่อนนะคะ น้ำใสที่เนี่ยเขาจะมีใช้เท้าด้วยค่ะ มีข้าวสวยก็10 บาทนะคะ
ข้าวด้วย
ธรรมดาธรรมดา
อันนี้เนาะ ข้าวน้อยนะคะพี่ เดี๋ยวนี้พี่เปลี่ยนแนวเลยเนาะ
อันนี้เนื้อนะคะ 50 บาท
พอไหมครับ
หนุ่มๆเพียบเลยนะคะร้านนี้ สายแซ่บที่รักสุขภาพทั้งหลายนะคะร้านนี้เป็นร้านที่น่าทานอีกหนึ่งร้านค่ะในตลาดปลาวาฬนะคะ วันนี้ลิศฝากร้านเหมียวต้มยำน้ำข้นน้ำใสมะนาวสดไม่ใส่ผงชูรสเอาไว้ด้วยค่ะขอบคุณมากนะคะที่รับชมและติดตามอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะคะขอบคุณมากค่ะ